เอาละฮะกลับสวัสดีนะครับมาอยู่กับ บันทึกความทรงจำครั้งแรกกับผมก็ไกลก็ไม่รู้เป็นคนที่ขี้เกียจตัดคลิปบางคลิปก็ตัดบางคลิปก็ไม่ตัด แล้ววันนี้มาอยู่ในเกมแห่งความทรงจำแล้วก็เกม Fruit Ninja เกมผ่าแตงโมอ่ะใช่เนี่ย เราจะมาเล่นเกมผ่าแตงโมกันนะฮะโดยการที่ยังนี่ไงเราจะไม่ปล่อยมือ ครับผมไม่รู้เหมือนกันเราพูดครับทำไมเราก็ไม่เข้าใจเหมือนกันอะจุ๊บอะจุ๊บเป็นไงล่ะนี่คือการตัดเจ้าเหมียวน้อยเจ้าเหมียวน้อยจุ๊บเราจะไม่ปล่อยมือจากนี้เป็นเกมนี้ทุกคนเคยเล่นเราห้าม ฟันระเบิดเดี๋ยวเราได้ เฮ้ยจุ๊บ ไงแต่เราก็ห้ามทำให้ อะไรอะ ผลไม้ตกไปเจ้าเหมียวน้อยจะลองทำไมจ้ะเป็นไง ฉันจะไม่เอามือออกไปฉันฉันตัวเองฉัน ไม่ควรมันทำอะไรเราเรามานั่งทำอะไรมาเล่นเกม Fruit Ninja เกมในอดีตที่ผ่านมาที่เราเคยเล่นแต่เราก็อะไรอ่ะเออโอเคเรียบร้อยแพ้เรียบร้อยละ game over ที่เจ้าเหมียวน้อย เออใช่ เนื้อหาของเกมมันก็มีแค่นั้นเมื่อก่อนก็เล่นแค่นี้ไม่ได้เล่นด่านอื่นเลยและปัจจุบันก็จะไม่เล่นเพราะว่าเราจะมาเล่นในอันที่เคยเล่นกันแล้วก็จบเย้ จบคลิปนี้ ใช่จบคลิปไปแล้วอ่ะไม่ใช่ โอเคเราจะมาเล่นอีกครั้งหนึ่งให้ดูอีกครั้งโอเคเราคราวนี้จะจะเพิ่มเสียงมันดังๆโอเคเจ้าเหมียวน้อยเจ้าเหมียวน้อยออกมาทุกคลิปเลยแล้วนี่อะไรเนี่ย อ่า เรากดข้ามได้ไหม เอาคือนี่เราต้องกดเยี่ยมไปเลยฮะมีโฆษณา Shopee เด้งขึ้นมา เฮ้ย มีสุ่มด้วยเราจะไม่สุ่มเกมนี้นี่มันดีมากนะมัน มันดังเกินไปแล้ว มันมีภาคสองด้วยเออแต่เราจะไม่โหลดภาคสองเพราะเราเคยเล่นภาคหนึ่งเพราะฉะนั้นเราจะเล่นภาคหนึ่งอัชชาแล้วเราจะทะลุเต็มที่เราจะไม่ปล่อยนิ้วอัชชาเป็นไงล่ะเราจะเล่นฟิวฟิวฟิว วนเป็นเลขแปดวน infinity อะชุบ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  อ๋อระเบิดระเบิดทำไงดีทำไงดีจะมันเป็นตัวนอนอะไรสักอย่างที่เดินไปอะชุบอะชุบอะชุบ นี่เราทำอะไรอยู่เนี่ยโอเค เราใช้นิ้วชี้แล้วกันจุบฟิวฟิวฟิวอะชุบ นั่นน่าเป็นไงโหดปลาล่าโหดปลาล่านี่เรากำลังทำอะไรอยู่เนี่ยนี่เราเล่นนะจะไปยังเหมียวยังไป ไม่นั้นเราไม่มีเพื่อนแล้ว คือเกมนี้มันก็ไม่ได้มีอะไรเราจะเล่นให้ถึงสิบนาทีได้ยังไงเราก็ไม่เข้าใจเหมือนกันใช่ แล้วเราต้องทำอะไรอะเกมนี้มันมันทำอะไรเราก็ทำได้แค่นี้แล้วนะ มันก็มีแค่นี้แหละเนื้อหาของเกมมันก็มีแค่นี้แหละ แล้วเมื่อตอนเด็กเราเล่นไปทำไมเราไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกัน เข้าใจ มันสนุกตรงไหนเนี่ยไม่เข้าใจเหมือนกัน โหลดเอ่อโหลดมาเพื่อเล่น อัดคลิปแล้วก็ไปโอ้โหอันนี้มาพอดีเลยช่างมันแล้วกัน game over เยี่ยมจริงๆงั้นเราจะกลับไปอันเก่ากัน ดูพูดติดๆกันนะ เยี่ยมไปเลย ก็ในเมื่อกี้นะฮะคนสามารถไปโหลดเกมนี้ ไม่ใช่เกมเมื่อกี้เพื่อเล่นได้เป็นเกมโฆษณาเอาไม่ใช่ละ เรามาเล่นเกม Fruit Ninja อยู่ดีมีเกมโฆษณาซอมบี้มาทำไมไม่เข้าใจโอเคเราจะเล่นโหมดนี้กันคือโหมดอะไรเราไม่เคยเล่นเลย ใช่ตอนเด็กๆก็ไม่เคยเล่นเพราะตอนเด็กๆอ่านภาษาอังกฤษไม่ออกแต่ตอนนี้ก็คาดว่าจะอ่านไม่ออกเหมือนกันชุบชุบ มันทำอะไรอ๋อมีจับเวลาอ๋อเคยเล่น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 จับเวลา เป็นไงล่ะโอ้นี่คือการเล่นจับเวลาอย่างถูกวิธีเราต้องกดเล่นไปอย่างเงี้ย คือมันมันจะสนุกตรงไหนเนี่ย มันน่าเบื่อเลยซ้ำเนี่ยเพื่ออะไรไม่รู้เหมือนกัน โอเคมา เป็นไง สุดยอดแห่งความน่าเบื่อ นี่เราต้องเล่นอะไรไม่รู้สิบนาทีเพื่อให้คลิปมันได้สิบนาที ยังงั้นเหรอ บ้าไปแล้ว เยี่ยมไปเลยโอเคคลิปมันจะเงียบมากเลยแล้วถ้าเราไม่พูดแต่เราก็จะพูดต่อไปเรื่อยๆจะพูดไปก็สิบสัก วันดีเราจะไม่พูดแบบว้ายโว้นู่นฮ่าเนี่ยเฮ้ยนู่นเราจะพูดแบบอยู่ในคอเราจะพูดอย่างนี้ ใส่ไมค์เราจะไม่พูดแบบโอ้ว้าโอ้ว้าโอ้ฟันไปแล้วครับฟันแตงโมเราจะไม่พูดอย่างเงี้ยเราจะไม่พูดแบบภาคอะไรเราจะพูดไปเรื่อยๆเนิบๆแล้วเราก็หมุนนิ้วไปเรื่อยๆอย่างนี้คือรอให้เวลาหมดอย่างนั้นเหรอคือ เรากำลังทำอะไรอยู่เนี่ย เราทำไปเพื่ออะไร ถามเราไปทำไปเพื่ออะไรเราต้องการอะไรจากเกมนี้กันอีกสองนาทีเราเรียกหมดเวลาตอนนี้ยุงกัดแล้วครับเฮ้ยยุงกัดแขนแล้วเฮ้ย แล้วฟันแอปเปิลไปแล้วฟันแตงโมฟันมะพร้าวฟันส้มฟันแตงโมฟันฟันแอปเปิลไปแล้วฟันสับปะรดไป เพื่อเพื่ออะไรเราเราเราทำไปเพื่ออะไร ระหว่างที่เราพูดว่าทำไปเพื่ออะไรแล้วก็ เลื่อนนิ้วไปมาฟิวฟิวอย่างเงี้ย โอเคหมดเวลา game over ทั้งที่เราไม่ได้ตายโอเคเราจะไม่กด โอเคกด skip ไป โอเคเราออกจากด่านนี้ดีกว่านะเพราะด่านนี้มัน เพื่อ ไม่ต้องอัพหรอกครับผมไม่เล่นอยู่แล้วกำลังจะไปแล้วเอาห้านาทีก็พอแล้วเพราะว่าเกมนี้มันไม่ได้มีอะไรเลยใช่มันไม่ได้มีอะไร เยี่ยมฮะ Shopee เออ Lazada เอาละฮะ อ่า เรียบร้อยครับค้าง ที่เราจะไปเล่นอันต่อไปอันต่อไปคืออะไรเนี่ยกล้วย กล้วยเล่นอะไร คือเกมนี้มันต้องการอะไรกันแน่เนี่ยเราก็ยังงงกับจุดหมายปลายทางของเกมนี้มันอยู่ดีนะเราจะเดินไปเลยอ๋อเครื่องเก็บเวลาเยอะ แต่คราวนี้เป็นหนึ่งนาที มันจะต่างอะไรจากเดิม มากประการอันนี้เฮ้ย ผมไม่ได้ช่วยอะไรลูกพับออกมาบวกสอง มันต้องการอะไรอะไอเกมนี้มันต้องการอะไรกันเนี่ย เยี่ยมอ๋ออ่าอ่าเข้าไปอ่าอ่าอ่าเข้าฟามาอ๋อระเบิดไม่ได้ตายเลยระเบิดแค่ลบ ลบเวลา ลบลบไปเถอะ มันลบเวลาลบคะแนนโอเคศูนย์คะแนนเยี่ยมยอด คือเฮ้ย นี่ไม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 ่โดนได้ไง ล่ะงั้นล่ะอะจุ๊บอะจุ๊บ พี่ฟันไม่โดนอะจุ๊บอะจุ๊บอะจุ๊บ โอเคเราฟันระเบิดให้มันเลยเมื่อกี้เงียบทำไมไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกันฟันระเบิดไปโอเคฟันชมพู่ไปเมื่อกี้เลยชมพู่โอ้โหแตงโมสี่ลูกติดอ่ะฟันส้มไปแล้วเออเออระเบิดลบสิบคะแนนอ่ะ มันลบเวลาได้ไหมมันอยากให้อยากอยากให้จบแล้วเรา เรามาทำอะไรในคลิปนี้ แต่ดัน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 เฮ้ย อย่างแข็งหมดเลย ไม่น่าเลย คือเราต้องการให้เร็วๆเพื่อท้าทายอ่ะ โอเคอีกสองโอเค เป็นไงสามสิบพอดีเป๊ะมันคือหลักการยังไงล่ะ หลักการเพื่อเอาวันนี้ยังไงล่ะยี่สิบสี่เป็นไงห้าสิบเจ็ดเป็นการคำนวณที่ถูกต้องเราต้องการให้เป็นห้าสิบเจ็ดอยู่แล้ว เพื่ออะไรเนี่ย ไม่ต้องการ ไม่ต้องการคะแนนออกไปเราจะออกไปจากหน้านี้แล้วเราจะไม่เล่นแล้วเราจะคอยอยู่ข้างหน้าเราปีศาจแบบโง่ๆแบบไม่พูดอะไรเลยเราจะปล่อยให้เกมมันเดินการต่อไปโดยที่เราไม่พูดอะไรเลยให้มันครบสามนาทีคลิปมันจะได้ครบสามสิบนาทีไม่ใช่คลิปครบสิบนาทีสามสิบนาทีแป้อะไรเล่า โอเคเราก็จะออกไป โอ้ ถ้างั้นเราก็จะอยู่หน้านี้แล้วกันอยู่หน้านี้ก็ได้ว่าถ้ากดอะไรไปมันก็ต้องเสียอยู่ดี ฮ่า งั้นเราก็นั่งรอไปให้มันครบสามนาที โอเคถ้างั้นก็แค่นี้นะฮะ บันทึกความทรงจำเป็นเกมที่ เขาต้องการอะไรเกมนี้ต้องการอะไร โอเคระหว่างรอแล้วก็อย่าไปวิ่งกัน อีกสองนาที โอเคลืมบอกไปคลิปนี้เราจะไม่ตัดต่อกันเพราะว่าขี้เกียจ เกมมันมีประโยชน์อะไรไม่รู้หรือหาหนึ่ง คลายความเครียดเหรอ ไม่รู้เหมือนกัน แต่ถ้าใครอยากเล่นก็โหลดมาซะ เขามีภาคสองแล้วอาจจะที่ภาคหนึ่งก็ได้ แต่ที่ผมเล่นแค่ภาคหนึ่ง ก็เลยไม่เล่นภาคสองนั่นแหละ เหตุผลง่ายแค่นั้นแหละ ตอนนี้ก็กำลังเล่นเล่นอยู่ สวัสดีทั้งนั้นฉันขอคุยกับตัวเองหน่อย โอเคตัวฉัน นายฟังอยู่หรือเปล่า เอาละนะฉันอยากจะบอกนายว่า นายอย่าโหลดเกมนี้มันเล่นมันเกมอะไรไม่รู้ และขอบอกเลยว่านายไม่ต้องมาดูคลิปนี้แต่ถ้านายฟังอยู่แสดงว่านายดูคลิปนี้เข้าใจไหม ตัวฉัน ตัวฉันตอนนี้ กำลังวิ่งอยู่เพื่อออกกำลังกาย แต่นายล่ะ ออกกำลังกายหรือเปล่า ขอให้นายแข็งแรงดี ขอให้นายยังไม่ตาย แต่ถ้านายดูคลิปนี้อยู่ นายยังไม่ตายแหละ นายคงไม่ใช่วิญญาณมาดูคลิปนี้อยู่หรอก เรียบร้อยแล้ว โอเคสามสิบวิอีกยี่สิบเอ็ดวิเราจะครบแล้วสิบนาที อย่าต้อง อย่างโง่ๆรอให้คลิปอัพเราเสร็จ เหรอ อะไรกันเนี่ย โอเคไป โอ้ครบสิบทีแล้วไม่อยากจะเชื่อเลยแค่นี้แหละไปละ